มาถอยมาลูกพี่ ลองดูสิจมมาได้เจ้า มา มามาย่องมานี่ละดินไม่แก่นนี่ เอ้า ข้าละป้าเอ้ย เออ ทำไมดินมันอ่อนแท้บางนี่ ใส่ได้ไร พอพอขึ้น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  ขึ้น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 เออ โอ้มาเลย เอาเลยเงาเลยอ้วได้บาทนี่อ้วใช่เนาะ พอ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  สวัสดีพี่น้องป้องไปชาว YouTube ต้องออมสินออนทัวร์นะ วันนี้พามาทัวร์กับทีมงานสอรถดิน จัดไปแล้วหนึ่งช็อตสอรถดิน อะไรดีเด้โอ้ เต็มห้าเจ็ด เนี่ยเบื้องหลักฐานเราเอาของเรากิน ไปไปไป กำลังวุ่นวายกันได้เมื่อกี้นี่รถมันอังเลยแล้วเอารถขึ้นวู้พุ่นปูพุ่นซ้ายควันพุ่น ควันตุยตุยพุ่นพุ่นนะ ก็พ่นควันไปแล้ว แกว่าเอารถไถขึ้นเมื่อกี้นี่พุ่น ไป บอกจะเฝ้าหนี้จะเฝ้าหนี้ว่าท่าน ว่ารถไฟสิออกพุ่น จอดเพียบ เฮ้ย มันหนามาแล้วแต่ป๋าแหงจัง มันหนามาแหงจังแล้ว มามาบาดคันค่าเทียบอะไรแล้ว ป๋าแกบอกทำไมเดินหน้ามาแกว่า มาคันที่สอง ไปอ้วมันแก่ไรเจ้า ไปยิงไปยิงหุ่นหุ่น โอ้มาโค้งไว้เถอะลูกพี่ ยับไปยับไปยับไปอีก เออ หักหมดหักหมดมาเลยมาเลยมาเลย มาเลยอย่าเลย เอาเลย ไป ไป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 เลยไปเลย ไปเลยไปเลย ก็ได้ไปเลย ขวาหน่อยลูกพี่ ใส่เขาเลย ใส่เขาไปเลย น้ำมันล้อหน้าจะรั่วติลูกพี่ เอาเลยแล้วว่า ล้อหน้าน้ำมันคือเยิ่มแท้ ล้อหน้าน้ำมันคือเยิ่มแท้ เออ ล้อหน้าล้อหน้าซ้ายเด้อ ลงมาดูหน่อยลูกพี่ เบรกรั่วหมดแต่ว่า แล้วต่อไปรถใคร โจโจ้บ่ รถแรงบ่มาเออรถแรงดิ ตัวเจ็ดอีตัวแรง ตัวเจ็ดอีตัวแรงตัวหนึ่ง มามามา ผู้แจกตัวคนนี้ผู้แจกตัว ถอยหลังเข้ามาเลย มามาเข้ามาทุกพี่ จะอ้วลุมได้เจ้า เอ้า แล้วคันนี้ไปเทไหนเมื่อกี้ที่มาเมื่อกี้นี่ ฮะลูกพี่เทจะไปเทใส่ มาถือความลูกพี่นะ เออ เออ ยาวเลยยาวเลย เอาเลยยาวเลย เลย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  เลยซ้ายไปเลยลูกพี่ซ้ายไปเลยซ้ายไปซ้ายไป ซ้ายไปเลย อ๋อ โอ้แก้ว แก้วแก้ว แก้วแก้ว ถึงที่เลยลูกพี่ อืม ไป
ร้อยตัวมันรวมหมดเนี่ยปะ
เขาบ่ได้แล้ววันเนี่ย
มันแข็งอยู่เอ็นนึงก่อนหรอกร้อยตัวร้อยตัวมันหมุก เขาเขาเอ็นนี่แหละเขาเอ็นแข็งนี่แหละ เอาหนามาเอาเขาออกไปเลย แมนแมนเดี๋ยวรอบหน้าผมเอาหนามาหรอก มาไง ออกออกเลย
งานคุยกันเรียบร้อยสูกันแล้วเอานาเข้ามาแล้วว่ะ ว่ารถแรงเอาอะไรเข้ามาก็ได้รถแรง แรงเลยลูกพี่แกขับมีมือฝีมือได้คันนี้นะ มาเอาเบื้องปลาดัน ปลาดันปลาดัน ปลาเทียมขุนดัน กี้แกดันอยู่ตรงนี้เด้เอาเอาลงทั้งพี่ แล้วไปได้มาผุนฮอดผุนฮอดที่ต้มผุน อ่ะมาดูกันคันต่อไปเด้อ อ่าจะรถรออึดไหม อึกไหม บ่อึกดอกพอดีแล้วว่ะ มีคันหนึ่งบ่ลงน้ำมูเลย วูดแล้วเลยคุณ รู้จะลงได้ไหม ไปใส่สิคุณดิ คุณ เราไปผู้เดียวเราเดี๋ยวไปฆ่าอยู่ผู้เดียวเดี๋ยวให้เอิ้นหมูซอยเลยเจ้า ไปอยากน้ำมูซอยอ่าหาทางออกเองเนอะ หาทางออกดีๆนะ ถ่ายก็บ่ฟาดให้ติ เออ โยกอยู่หาเทียยังดังตึม ดินบ่ติดกระบะดอกดินบ่นี่มันเป็นดินใน คือดินตับหมานี่ ติดรถเปล่านะลูกพี่นะ ไปใส่ไปใส่ ไปยัง ฮะ โอ้ ไปยังบ้านนี่นี่ มันก็ไม่ว่าเข้าบ้านอีกแล้ว ฮึ นิ่มๆเด้ ป๋าแกไปดันแรงเลยป๋าแกดันนิ่มๆแต่ป่านิ่มๆยังตะเลือดอยู่แล้วว่ะขนาดนิ่มๆยังตะเลือดต้องตะคว่องนู่น ดินมันแข็งมันมันดินมันมืนเด้เอาดีเด้อไป โอ้เบิ่งห้อยบ่ได้เปียดๆห้อยรอยรถไถบ่รอย รถไถคือแรงใช่ป่ะ หลังฝนตกนะ เอาเบาเด้อไปเดี๋ยวลงป้ากล้วยพุ่นเด้ ที่แดนคือป้ากล้วยบนเก่าเด้ เวททวงหน้าอย่างดีเด้อขี้ตมเต็มเลยแนวทวงล่อหน้าเรา อืม เสียงท่อว่าห่าวหันเด้ เสียงท่อนิ่มๆท่อเดิมโรงงานเนาะ ป้าแกรถโคแมคโครแกก็มีนะ มีโคมัสุโคมัสุรุ่นเจ็ด ขาเทียม อันนี้แก รับหน้าที่เป็นคุณดัน รถแมคโครจอดไว้ก่อนจ้ะ เขาบอกด้วยไป หาลงป้ากล้วยนะ ปล่อยอยู่ก็ได้ดอก มีเวรดันไปแล้วไม่ได้กันเนียนดอก อืม นี่สิถมไปเรื่อยๆเมื่อกี้แกถมแต่เลาะทั้งนี้มาแต่รถแมคโครยืนถมมาไล่มาไล่มาเรื่อยๆใกล้สิเต็มพื้นที่แล้ว พื้นที่ใช้กับพุ่นแล้วฮอดต้นไม้พุ่นแล้ว ถมไปเรื่อยๆ เป็นงวดเป็นงวดไปงวดละสามหมื่นสี่หมื่นไป ถมทีเดียวบ่ได้เดี๋ยวเงินหมดแล้วว่ะต้องใส่ไปทีละงวด ปลาเราบ่เสียหลายเราเทียละร้อยเที่ยวแล้วว่ะ อืม ปลาแกบ่เฮ็ดค่าดอกเราย่านกล้องถ้ามีกล้องมารถบ่ค่อยค่ารถก็แรงเด้ รถ รถไถก็แรงรถหกล้อก็แรงคันมีกล้อง เอาเบาปลาเบาอย่าลงไป คันบ่ถ่ายนี่บ่มีคันแรงมีแต่คันค่าๆ โอ้บ่ค่าอยู่คันขาวคันมาแล้ว คนละทีมกัน มันคือดังแนวนั้น โอ้ใจ สี่ตัวคนละทีมกันดิ แลนบนเดียวกันบ่เดียวกันแต่แลนสองหม่องลงนี่น้ำลงลงแปลงใหญ่น้ำ แปลงนี้ก็ลงแปลงนี้ก็ลง แล้วแต่ใครจะเทไหน แต่บินคนละหัวกันนะห้ามวุ่นวายกันแล้วว่า อือ อือ สงสัยอยู่บ่อเก่ามั้งเสียตาก็ได้บ่อตรวจบ่อนะบ่อ เอาบ่อเก่าขยาย ว่า มันแรงดีเด้แต่รอบมันช้าเนาะ แต่แห้งกระชากนี่บ่บ่สู้รุ่นน้อยอืมนี่ เดี๋ยวคันนี้บ่มีแห้งมีแรงมันเยอะแต่แต่แบบ แห้งกระชากมันบ่บ่ดีปานใดบ่อันนี้ รอบมันรอบซ่านะ อืมเห็นบ่ ถ้าเป็นรถเล็กดันบ่ไปเด้คันซ้ำนี่คัน แอล ห้าสิบ ดันบ่ไป อืม อาศัยสาแต่มัดหนักจังซั่นนะประมาณนั้นแหละ อ่ะพี่น้องนะ คลิปหน้าเจอกันใหม่เด้อกับออมสินออนทัวร์ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ เรียบร้อยปะ รอรถหกล้อมาค่ายเข้า เอออะไรบนนี้ดินบนนี้แนนแล้ว ยังไงล่ะ